ทำความรู้จัก VTuber ถามมาต่อไป
เอาของเขามาใช้แบบนี้เลยเหรอ ไม่ได้เหรอ ไม่ได้ แล้วจะให้เอายังไงอะ เดี๋ยวฉันเป็นคนทำเองละกัน
ผู้สมัคร VTuber ถามเองตอบเอง งั้นเริ่มเลยนะ สาม สี่ ชื่ออะไรครับ
Shinawit
ชื่อเล่นล่ะ
วิทย์ครับ
นายเป็นคนแบบไหนงั้นเหรอ
คนร่าเริงแล้วก็พูดมาก
วันเกิดล่ะ
สามเอ็ดเดือนสาม
อายุล่ะ
สิบหกครับ
เพศของคุณล่ะ
หญิงมั้งคะ
สูงเท่าไหร่เหรอ
ร้อยเจ็ดสิบสาม
อยู่ที่ไหนเหรอ
อยู่ชายเมียง
จุดเด่นล่ะครับ
อู้กำเมือง
ไหนๆก็ลองพากย์เสียงทีสิ
Bridge Bridge I took your server from your arm for my trip why Don't be angry Bridge
กลุ่มภาคล่ะ
ไม่น่าเชื่อ
โปรแกรมใช้อะไร
Adobe Audition
ไมโครโฟนล่ะครับ
เอ็น เก้าห้า <coughs> รถ เอ็น ที หนึ่งครับ
แนวภาคล่ะ
แกละมึง
เอ็ม บี ที ไอ
อันนี้เลยครับ
เล่นกีฬาไหม
เล่นครับ
เล่นอะไรครับ
วอลเลย์บอล
สีที่ชอบล่ะ
ซีเรียวา
ของที่ชอบล่ะ
แว่นตา
ถนัดอะไรงั้นเหรอ
เล่าเรื่อง
ลองบอกรักสักหน่อยได้มา
นี่ รักนะ
ชอบทานอะไรครับ
น้ำเปล่า
ชอบดื่มอะไรเหรอ
อาหารญี่ปุ่น
อ่านมังงะแนวไหน
แนวนอน
แนวอนิเมะล่ะ
ตลกแฟนตาซี
เกมสุดรัก
ไลน์เรนเจอร์
เพลงที่ชอบล่ะ
แนวอะคาเปล่า
ไม่ชอบอะไรงั้นเหรอ แมลงสาบนับถือใครอยู่ท่านลูลูชความพันเธอล่ะ VTuber พากย์เสียงในตอนท้ายนี้ช่วยพูดอะไรสักหน่อยนะ
ขอขอบพระคุณที่มารับชม ถึงตัวผมจะไม่มีคำคม แต่มีนาก็ยังมีคม และยังไงขอฝากด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ